แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตเงินอสม.อสส.เดือนกุมภาพันธ์ 2565 เข้าวันไหนพร้อมค่าตอบแทนเสี่ยงภัยที่ครม.เคาะเพิ่มให้อีก 6 เดือนนะคะ แล้วก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ เงินเดือนอสม.หรือเงินค่าป่วยการสำหรับอาสาสมัครประจำหมู่บ้านอสม.อสส.กรมบัญชีกลางพร้อมโอนให้ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะสำหรับสมาชิกอสม.อสส.ที่ทำงานในเดือนมกราคม 2565 นั่นก็คือทำงานก่อนถึงจะได้รับเงินเดือนอสม.ทีหลังนะคะ มาเช็คตารางวันเงินเดือนอสม.ประจำปี 2565 นะคะทำงานเดือนตุลาคม 64 จะได้รับเงิน 15 พฤศจิกายนนะคะ ทำงานเดือนพฤศจิกายนจะได้รับเงิน 15 ธันวาคม 2565 ทำงานเดือนธันวาคม 64 จะได้รับเงิน 14 มกราคม 65 ไปต่อที่ปี 65 นะคะทำงานมกราคมจะได้รับเงิน 15 กุมภาพันธ์ทำงาน 15 กุมภาพันธ์จะได้รับ 15 มีนาคมทำงาน 15 มีนาคมจะได้รับ 12 เมษายน เนื่องจากติดสงกรานต์นะคะทำงานเมษายนจะได้รับ 13 พฤษภาคมทำงานพฤษภาคมจะได้รับเงิน 15 มิถุนายนทำงานมิถุนายนจะได้รับเงิน 15 กรกฎาคมทำงาน 15 กรกฎาคมจะได้รับ 15 สิงหาคมทำงานสิงหาคมจะได้รับ 15 กันยายน และทำงานกันยายนจะได้รับ 14 ตุลาคม 2565 นะคะ หมายเหตุท่านจะได้รับเงินเดือนอสม.หรือค่าป่วยการอสม.จำเป็นต้องทำงานในเดือนนั้นๆก่อนนะคะ ถึงจะได้รับเงินค่าป่วยการในเดือนถัดไป มาดูว่าเงินค่าเสี่ยงภัยอสม.จะได้วันไหนนะคะ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี อนุมัติเงินค่าตอบแทนหรือเงินค่าเสี่ยงภัยอสม.อสส.ให้เดือนละ 500 บาท ก็คือให้เดือนละ 500 บาทนะคะ อีกต่อไปอีก 6 เดือน ตั้งแต่ตุลาคม 64 ถึงมีนาคม 65 รวมทั้งสิ้น 3,000 บาท โดยใช้งบกลางวงเงินใช้จ่าย 3,150 ล้านบาท คุณสมบัติผู้ที่จะได้รับเงินค่าเสี่ยงภัย 500 บาทคูณ 6 เดือนนะคะ 1 เป็นอสม.อสส. 2 เป็นสมาชิกอสม.ในจำนวน 1,039,729 คน 3 เป็นสมาชิกอสส.ในจำนวน 177 คน 4. รับคนละ 500 บาท 5. นาน 6 เดือน คือตุลาคม 64 ถึงมีนาคม 65 สำหรับวันโอนเงินจะแจ้งให้ทราบจากกรมบัญชีกลางในอาทิตย์ถัดไปนะคะ ซึ่งณตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องวันโอนเงิน ถามตอบเงินอสม.ค่าป่วยการค่าเสี่ยงภัย อสม.เงินเดือนอสม.กุมภาพันธ์จ่ายวันไหน ก็คือจ่ายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะคะ ค่าเสี่ยงภัยอสม.จะได้วันไหน อันนี้ยังไม่มีกำหนดวันจ่ายเงินที่ชัดเจนออกมานะคะ เพราะฉะนั้นต้องรออัปเดตนะคะ ใครจะได้ค่าเสี่ยงภัยบ้าง ก็จะเป็นสมาชิกอสม.อสส.ที่ทำงานในช่วงเดือนตุลาคม 64 ถึงมีนาคม 65 สมัครอสม.ได้ที่ไหนนะคะ ท่านสามารถสอบถามเพิ่มเติม เรื่องการสมัครสมาชิกอสม.อสส.ได้ที่สถานีอนามัยใกล้บ้าน หรือศูนย์ส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้านนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ รออัปเดตวัน โอนเงินค่าเสี่ยงภัยอสม.ครั้งล่าสุดที่ครม.เพิ่งอนุมัติไปนะคะ อนุมัติงบกลางให้อสม. 500 บาทต่อคนนาน 6 เดือนนะคะ